ช่วงแรกพบการทดลองที่น่าทึ่งกับเสื้อกันน้ำและมาลองทำผ้ากันน้ำได้ด้วยตัวคุณเอง จากนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจของสิ่งทอยุคใหม่ในโลกนาโน สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมดรนิกธีรชัยพรสินทรีลักษณ์นะครับกับรายการ isci ความฉลาดแบบยกกำลังสอง คุณผู้ชมรู้จักปรากฏการณ์บนใบบัวไหมครับหรือที่เราเรียกว่า Lotus Effect ถ้าเกิดไม่รู้จักนะครับแต่เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ อาจจะคุ้นเคยนะครับ นั่นก็คือปรากฏการณ์น้ำกลิ้งบนใบบัวนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ วันนี้ ผมจะสาธิตวิธีการทำให้ผ้าธรรมดานะครับหรือว่าสิ่งทอทั่วไปเนี่ยมีลักษณะคล้ายหรือว่าเหมือนกับเป็นปรากฏการณ์น้ำกลิ้งบนใบบัวเลยครับเดี๋ยวมาชมกันครับว่าทำอย่างไรไม่ยากเลยครับ วันนี้ผมมีผ้านะครับอยู่สองชิ้นนะครับที่จะมาสาธิตให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรผ้าชิ้นแรกนะครับเป็นผ้าธรรมดานี่เองนะครับส่วนผ้าชิ้นที่สองเนี่ยผมเตรียมมาเรียบร้อยนะครับเป็นผ้าพิเศษนะครับดูนะครับถ้าเกิดผมหยดน้ำ ลงบนผ้าชิ้นแรกนี้นะครับจะเป็นยังไง เห็นไหมครับว่า น้ำนี่ก็จะซึมลงไปในผ้าเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าทั่วๆไปนี่เองนะครับอย่างเวลาเสื้อเราโดนฝนนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมหยดน้ำลงไปบนผ้านี้ เห็นไหมครับว่า น้ำจับตัวกันเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะพิเศษเลยนะครับ เป็นผ้าที่กันน้ำได้แล้วก็เห็นไหมครับ มีปรากฏการณ์ของน้ำกลิ้งบนใบบัวได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าผมสามารถทำให้ผ้าชิ้นนี้นะครับที่กันน้ำไม่ได้ครั้งนี้เนี่ยกันน้ำได้อย่างไร อีกสักครู่ครับ ผมมีสารชนิดหนึ่งนะครับที่ผมจะใช้นะครับฉีดผ้าตัวนี้นะครับที่เมื่อกี้กันน้ำไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมก็จะใช้เตารีดนะครับรีดผ้าชิ้นนี้นะครับเราดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้ฉีดเหมือนกับเวลาเรา ปะพรมน้ำธรรมดาทั่วไปนะครับบนผ้าแล้วก็ เราต้องให้ความร้อนนะครับโดยการรีด หลังจาก รีดจนแห้งนะครับ ครับ ผ้าทุกชนิดนะครับ ให้กันน้ำได้ คราวนี้สงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวผมมาเฉลยให้ฟังครับ ผ้าสามารถกันน้ำได้เพราะเราได้ฉีดสเปรย์เคลือบผิวของเส้นใยด้วยสารที่มีคุณสมบัติไม่ชอบน้ำหรือคล้ายๆสารเทฟลอนที่เราเรียกว่าฟลูโรคาร์บอนนั่นเองครับด้วยหลักการนี้เลียนแบบมาจากลักษณะพิเศษของใบบัวซึ่งมีลักษณะเป็นหนามเล็กๆระดับนาโนเมตรและมีสารประเภทแว็กซ์ที่ไม่ชอบน้ำนี่นะครับเคลือบอยู่ดังนั้นเมื่อหยดน้ำตกลงบนผ้าที่เคลือบด้วยสารฟลูโรคาร์บอนด้วยแรงตึงผิวของน้ำและลักษณะพื้นผิวที่ไม่ชอบน้ำน้ำจึงไม่กระจายตัวออกแต่จะพยายามรักษารูปร่างให้เป็นหยดกลมเพื่อให้สัมผัสกับพื้นผิวได้น้อยที่สุดนั่นเองครับ คราวนี้เสื้อผ้าที่เราใส่แม้ว่าจะกันน้ำได้นะครับอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับเหงื่อเนี่ยก็สามารถที่จะระบายได้แบบปกตินะครับเหมือนกับสวมใส่เสื้อผ้าทั่วไปเลยนะครับคราวนี้หลายคนอาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าเอ๊ะแล้วผ้ากันน้ำนี่จะซักได้อย่างไรนะครับจริงๆผงซักฟอกเนี่ยก็จะสามารถทำให้ผ้านี้นะครับ ซับน้ำได้เหมือนเดิมนะครับเมื่อเรานำไปซักแล้วก็ตากแห้งแล้วก็นำมาฉีดด้วยสเปรย์เมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็รีดเหมือนเดิมคุณสมบัติต่างๆก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์สิ่งทอนาโนที่พูดถึงนะครับอย่างเช่นการทำความสะอาดด้วยตัวเองนะครับความสามารถในการป้องกันและก็ยับยั้งแบคทีเรียการเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิได้นะครับการกันน้ำกันรังสี ยู วี หรือแม้กระทั่งกันยับได้ พูดได้ว่าการนำนาโนเทคโนโลยีมาใช้นะครับจะช่วยปรับปรุงคุณภาพและประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์ได้มากทีเดียวครับอย่างเช่นสิ่งทอต้านแบคทีเรียนะครับเราได้นำอนุภาคนาโนของโลหะเนี่ยมาเคลือบเส้นใยทำให้ช่วยกำจัดแบคทีเรียและกลิ่นไม่พึงประสงค์พวกกลิ่นเหงื่อหรือกลิ่นอับได้อีกด้วยนะครับ เป็นไงครับสำหรับการทดลองที่สนุกๆและก็ความรู้ที่น่าสนใจอย่างวันนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมมีคำถามหรือว่าคำติชมก็สามารถส่งอีเมลมาได้ที่
isci at thaipbs dot or dot th.
แล้วพบกับผมดรนิกธีรชัยพรสินสิริลักษณ์กับรายการ isci ความฉลาดแบบยกกำลังสองได้ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ